สวัสดีครับ หลังจากที่ทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั้น ได้ประกาศคว้าตัวจู๊ดเบลลิงแฮม มิดฟิลด์ดาวโรจน์ทีมชาติอังกฤษอย่างเป็นทางการ ด้วยค่าตัวที่สูงถึง 103 ล้านยูโร บวกกับ add-on อีก 30.9 ล้านยูโร นั่นมันจึงทำให้จู๊ดเบลลิงแฮมกลายเป็นหนึ่งในท็อป 5 นักเตะอังกฤษที่มีค่าตัวแพงที่สุดในทันที ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 5 นักเตะอังกฤษที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลก ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก 54 มีครบทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน ที่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเอาใจสายกีฬาโบนัส 5% ทุกยอดฝาก สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก 54 โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะอังกฤษที่ค่าตัวแพงที่สุด อันดับที่ 5 ได้แก่ ลาฮีมสเตอร์ลิง ปีกวัย 28 ปีจากสโมสรเชลซี ที่ในเวลานั้นย้ายจากลิเวอร์พูลไปร่วมทัพแมนซิตี้ด้วยค่าตัว 63.7 ล้านยูโร โดยย้อนกลับไปในปี 2015 แมนซิตี้ในเวลานั้นที่กำลังสร้างทีมสู่ความยิ่งใหญ่ ได้ทำการกระชากตัวปีกดาวโรจน์ทีมชาติอังกฤษอย่างลาฮิมสเตอร์ลิงมาจากลิเวอร์พูล ซึ่งเงินจำนวน 63.7 ล้านยูโรในเวลานั้น มันถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงมากๆสำหรับนักเตะดาวรุ่งในวัยเพียงแค่ 21 ปี แต่ทว่ามันก็ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอีกครั้งหนึ่งของแมนซิตี้ เพราะว่าตลอด 7 ฤดูกาล ลาฮิมสเตอร์ลิงนั้นลงสนามให้กับแมนซิตี้ไป 339 นัดซัดไปได้มากถึง 131 ประตูกับอีก 76 แอสซิสต์พอพาทัพเรือใบสีฟ้าพังอาจคว้าแชมป์ไปได้ถึง 11 รายการ นักเตะอังกฤษที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอันดับที่ 4 ได้แก่ จาดอนซานโช ปีกดาวโรจน์วัย 23 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ย้ายจากดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพแมนยูด้วยค่าตัว 85 ล้านยูโร โดยสำหรับจาดอนซานโช ในสมัยที่เขาลงเล่นอยู่กับดอร์ทมุนด์นี่คือหนึ่งในปีกดาวโรจน์ที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในทวีปยุโรปเลยก็ว่าได้ โดยหลังจากลงเล่นอยู่กับดอร์ทมุนด์ 4 ฤดูกาล ลงสนามไป 137 นัดซัดไปได้ถึง 50 ประตูกับอีก 57 แอสซิสต์ทัพปีศาจแดงแมนยูนั้นก็จัดการทุ่มเงินสูงถึง 85 ล้านยูโรเพื่อกระชากตัวจาดอนซานโชไปร่วมทัพ ซึ่งตลอด 2 ฤดูกาลที่เขาลงเล่นอยู่กับแมนยู ซานโชนั้นยังหาฟอร์มโหดของตัวเองไม่เจอ โดยในฤดูกาลนี้ซานโชลงสนามไป 41 นัดซัดไปได้ 7 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์และสามารถช่วยทัพปีศาจแดงคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้สำเร็จ นักเตะอังกฤษที่ค่าตัวแพงที่สุดอันดับที่ 3 ได้แก่ แฮร์รี่ แม็กควายเซนเตอร์แบ็กวัย 30 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทัพแมนยูด้วยค่าตัว 87 ล้านยูโร โดยสำหรับแฮร์รี่ แม็กควายนี่คือกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลก แต่ทว่าฝีเท้ากับค่าตัวของเขานั้นกลับสวนทางกันเลยก็ว่าได้เพราะแม็กควายนั้นออกอาการเหวอให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง และมักจะสร้างคอนเทนต์แปลกๆให้แฟนบอลได้หัวเราะกันอยู่เสมอ ซึ่งในฤดูกาลที่เพิ่งจบลงไปแฮร์รี่ แม็กควายนั้นถูก drop ไปเป็นตัวสำรองอย่างเต็มตัว และมันก็เป็นเรื่องแปลกที่ฟอร์มของแมนยูนั้นกลับมาดูดีขึ้นอย่างทันตาเห็น และสามารถคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้สำเร็จ ซึ่งในเวลานี้ทางแมนยูนั้นกำลังพยายามอย่างหนักที่จะขายแฮร์รี่ แม็กควายออกจากทีมให้ได้เร็วที่สุด นักเตะอังกฤษที่ค่าตัวแพงที่สุดอันดับที่ 2 ได้แก่ แจ็ค กรีลิชปีกวัย 27 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ย้ายจากแอสตันวิลล่ามาร่วมทัพแมนซิตี้ด้วยค่าตัว 117.5 ล้านยูโร โดยย้อนกลับไปในฤดูกาล 2021-2022 ดีลที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของนักเตะอังกฤษในเวลานั้นได้เกิดขึ้น หลังจากที่แมนซิตี้ทุ่มเงินมหาศาลถึง 117.5 ล้านยูโรเพื่อกระชากตัวแจ็ค กรีลิชมาจากแอสตันวิลล่า ซึ่งในฤดูกาลแรกกับแมนซิตี้นั้นกรีลิชยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีเท่าที่ควร แต่ทว่าในฤดูกาลนี้กรีลิชนั้นสามารถเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้อีกครั้ง โดยในฤดูกาลที่เพิ่งจบลงไปแจ็ค กรีลิชนั้นลงสนามให้กับแมนซิตี้ไป 50 นัดซัดไปได้ 5 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์พร้อมกับนำทัพเรือใบสีฟ้าผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์ไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ และแล้วก็มาถึงนักเตะอังกฤษที่ค่าตัวแพงที่สุดอันดับที่ 1 ได้แก่ จู๊ด เบลลิงแฮม มิดฟิลด์วัย 19 ปีจากสโมสรเรอัลมาดริดที่ย้ายจากดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพมาดริดด้วยค่าตัว 133.9 ล้านยูโร โดยสำหรับจู๊ด เบลลิงแฮมเขาคือมิดฟิลด์ดาวโรจน์ของวงการฟุตบอลอังกฤษเลยก็ว่าได้ ซึ่งหลายทีมยักษ์ใหญ่ทั่วทวีปยุโรปนั้นต่างอยากได้ตัวเขาไปร่วมทัพ โดยเฉพาะทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่ทว่าในท้ายที่สุดจู๊ดนั้นได้ตัดสินใจย้ายมาร่วมทัพเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว 103 ล้านยูโรบวกกับแอดออนอีก 30.9 ล้านยูโร และนั่นมันทำให้เขากลายเป็นนักเตะอังกฤษที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ในทันที ซึ่งในฤดูกาลที่เพิ่งจบลงไป จู๊ด เบลลิงแฮมนั้นลงสนามให้กับดอร์ทมุนด์ไป 42 นัด ยิงไปได้ถึง 14 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์และเกือบที่จะพาดอร์ทมุนด์ผงาดคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้แบบเฉียดฉิว